คุณหมอครับ เพื่อนผมเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
หมายความว่าไงครับ
หมอทำเต็มที่แล้วค่ะ
หมอ ยังว่าไป เป็นก็ถิ่มกันไปเร็วขนาดนี้วะ มันคืออะไรเนี่ยไป คุณเป็นอะไร หมอ ไป ไป คุณจะทิ้งผมไปอย่างนี้ดิวะไป ไหนบอกว่าจะสู้ไปด้วยกันไง ไปอย่าทิ้งไปอย่างนี้นะเว้ย ไป คำสัญญาของเองอยู่ไหนว่าไป ไหนว่าจะสู้ไปด้วยกันไง แล้วนี่เป็นอะไรทำไมต้องทิ้งกันแบบนี้ด้วย ก็บอกแล้วไง ว่ารออยู่หน้าห้องผ่าตัดหน้าห้องฉุกเฉิน ที่จะไปก็ไปไม่ลากันสักคำเลย สวรรค์แกล้งกันชัดๆเลย ไป ไป